สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ส่วนภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วดำเนินการสำรวจพื้นที่เสี่ยงว่าจะเกิดอุทกภัย ซึ่งพบว่าระดับน้ำในลำห้วยหวย เพื่อเตรียมกำลังพล ยานพาหนะ และยุทโธปกรณ์นะคะ ณ ลำห้วยหวย อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชนประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผล การปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ สถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ